พอมงพอมง
ไม่ไหนเราเอาอันไหนเคาะ
เอามือมือนะเคาะ ฮะ
ขยะทางนู้นน่าจะเป็นขยะใหญ่แบะเขย่ากว่าจะแบกได้แต่ละอัน จนหอบเลยนะ หนักเหรอ มันหอบตัวเราอะมันหนัก
ไป
เซมซีมใหญ่กับไอ้เนี่ย นิ้วไม้มันก็ใหญ่เหมือนไม้
วันนี้สาวอีสานมาทำบุญทำทานนะครับปิดทอง วัดไผ่แขกหรือวัดอุทุมพราราม
อันนี้
นั่นแหละทำอะไรอยู่ล่ะ
อะไร
กำลังปิดกำลังปิดไว้ไว้พระปิดทองกันอยู่
พักกลับไปกี่โมง
เด็กกะกาบ
ทำไงอ่ะ
อ้าวแล้วถึงนานยัง
สักสิบนาทีได้มั้ง
โอ้สิบนาทีแล้วถึงนะ
อธิษฐาน
อืม
โอ้โห อะไรปิดทองไปปิดที่ไหนกันเจอหลวงพ่อปะล่ะ
เจอ
เอาละเข้าวังไงอ่ะ
แต่ว่าอะไรก็ปิดทองกันได้
ก็ได้ต้องทำพิธี
อืม
ไม่ให้เขาเจอมือเจออะไรมั้งก็เคยเป้าไงนั่นพอ
เหรอ
คุณตานะ ถ้าอยากจะได้จริง
แต่ก่อนเคยเป้าเขาเป้ามาให้เขาเอามากก็เลยเป้าเขาเกี่ยวมากให้เรากินมาก
เออ
ก็จะเดินอ้อม
แต่ก่อนให้ตังค์ให้เลยมายี่สิบยังเก็บไว้อยู่เลยวัดตู้
เด้อ
อ้าวแล้วเขาไม่ได้พกน้ำมนต์ให้แบบไปหาเขาอ่ะ
เปล่ามันเย็นแล้วไง
มันเย็นแล้ว
เย็นมันเย็นแล้ว
อ้าวแล้วพาเราโง่เขาก็ยังมีไอ้วายอยู่นี่
เออก็มีเนี่ยมีเต็มหมด
บูชาแหละโอ้เขียนนะ
ก็ยี่สิบบาท ก็ยี่สิบบาทแล้วแต่เราจะเราจะ
พาราหูไม่ได้พาราหูเขามีราคาบอกอยู่
ไม่รู้ดิกำลังกำลังกำลังนี้
ยังไม่ไหวเนี่ย
กลางละ
กำลังกำลังไว้ ไล่ไล่ไล่ปิดทองกันอยู่
แล้วคนว่าเขาจะไปไหว้พาราหูนะ
มาตอนเนี้ย
อ่าผ่านเป้าเลย
ฐาน
มันจะมาไหนจะมานี้เลย
มึงที่มึงมึงเลิกงานยังอ่ะ
เดี๋ยว กำลังจะเลิกเดี๋ยวมาบิดแป๊บเดียวเลย
เออ
มันจะมานี้เลย
เออ
ลงทีเดียวเลย
ยักษ์นั่นแหละ
เราไปรับรับแนนมาแล้ว
มาได้ผลจะมา
รับแนนแล้วยัง
ได้ผลก็มา สายสายกำลังเซมซีเซมซียักษ์ครับ
แม้นมันขยับไปทางไหนขยับ
คนมาทำ
เราจะเป็นจริง
ตำๆหน่อยตำๆหน่อยตำๆหน่อย
ต้องตาม
แค่ไปข้างไหน
ก็จะเข่งแล้วไง หมดแรงแล้ว ลองอันใหญ่
ตรงนู้นครับตรงนู้น
เนี่ยตอนนี้ก็
เอาลูกไปยิงกันเถอะ
เขย่าต้นไม้แตก
โอ้โห อันเดียวพอแล้ว
เลขที่ออก
แต่
ฮะ
แปด
ได้แปด
เออเลขแปดเลขที่ออกนะครับเลขแปด
เอาอีกสักตัวไหม
เอาอีกไหม
เอาดิ
เอาอีกสักตัวหนึ่งเนาะ
ขอสองตัวนะ
ขอ
ต้องตัวบนหรือต้องตัวล่างก็เอาสิ
เอาตรง
<laughs>
ได้ได้อย่างนี้ อธิษฐานน่ะ
เอา
ตำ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 
สวกไปข้างหน้าน่ะเออ
อย่าว่าไงด้วย
เลขที่ออก
แปด
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเบิ้ล
ฮะ แปดแปด
ไม่ปกติไม่เคยเขย่าหัวไอ ตัวเบิ้ลนะ
แปดแปด
จริงๆไว้ออกกำลังกายอ่ะ
หอบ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 
เดี๋ยวไอ้เพน
หอบหอบ
แพนขยับแล้วยัง
ยัง
อ๋อไอพลจะมาบูชาพระราหู
แปดแปด
นั่นแหละ
เดี๋ยวก็มาแป๊บเดียวมันขับรถบุ๊ดเดียว
ท่านให้โชคตัวนี้แหละ โอ้ดูมือดิ
แค่ได้อะไร
แปดแปดตัวเดียว
แปลก
อ่ะขอมงขอมง
ว่าอันนี้หลุดอ่ะ
เนี่ยใจอยากมาตั้งนานแล้วตั้งแต่
แต่ก็ไม่บอก
ตั้งแต่ไหนแล้วตั้งแต่ หนุ่มๆแล้ว
เขาทุกงวดเลยห้วย น้องงานไปดูสินู่น ดูอย่างอ่ะ
ตรงไหนครับ
เนี่ย
ดูอะไรนะ
งวดที่แล้วอ่ะงวดที่แล้วนี่ไปดูดิ
ให้หลวงพ่อพาไป
เอาหลวงพ่อพาไปดูละ
ก็ถูกกันเยอะ
เบิ่งมือกูเนี่ยเบิ่ง
เขา เขาถูกกันเยอะ เห็นไหม
โอ้นี่แหละครับ
นู่นไง นู่น
งวดไหนเนี่ย
ก็งวดที่แล้วไง
เมื่อที่แล้ว
อ๋อ
นี่นี่นี่เลขหนึ่งนี่เลขห้านี่เลขเก้า
โอ้นี่ไงมาดูกับหลวงพ่อ
เอาหลวงพ่อเราดูไงครับแต่งวดเอางวดนี้งวดนี้งวดงวดที่ถึงเนี่ยครับ
ก็งวดที่ทึ่งเลย
ดูยังไงครับ
งวดที่ทึ่งไง
ครับมันมันมันอันไหนอ่ะเนี่ยมันมีสองร้อยอัน
ก็ต้องดูเอาเอง
ต้องดู
หลวงพ่อบอกไม้เนี่ยดิครับ
นี่ไงน้ำมนต์มันอยู่นี่ไงนี่นี่
เอาเอาหลวงพ่อบอกอันนี้บอกบอกหลวงพ่อว่าอันนี้
นี่ ก็นี่ไงมีหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้มันเป็นห้าอ่า ตัวนี้มันเก้าเนี่ย
อันนี้เป็นแปด
นี่มันแปดเนี่ย
งา
มันก็ออกหมดไงหนึ่งห้ามันแปดด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนึ่ง
อันนี้ของงวดที่แล้วใช่ไหม
เนี่ยเขาก็เขียนมัน เออ
หนึ่ง
หลวงพ่อหลวงพ่อนี่มันออกอะไรครับ
งวดนี้เขายังไม่ได้ทำไงใกล้ๆเขาถึง
อ๋อ
อ๋
ทำ
วันนี้ยังไม่ได้
ไม่ได้ท
อ
ทำ
ำ
แล้ว
งวดงวดก่อนก็ทำได้หกสองแปด
แล้วแล้ว
อืมได้สามตัวตรงๆเลย
เอาแล้วแล้วแล้วผมจะต้องมาดูนะครับหลวงพ่อ
ก็ก็ต้องดูใกล้ๆห้วยออกไง
มาก่อนห้วยออกหรือมาวันห้วยออก
มาก่อนหวยออก
นี่ครับหลวงพ่อครับ
นี่นี่ไงนี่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 เนี่ย หกกับเก้ามันตัวเดียวกันไหมเนี่ย
อ่ะ
ฮะ ก็เนี่ยอะไรห้า
เดี๋ยววันใกล้ๆหวยออกมาไหม แต่มันเจอหลวงพ่อไหมเนี่ย
เนี่ยมีหกเนี่ยตัวนี้ก็ห้าตัวนี้แปด ตัวนี้หนึ่งนะเนี่ย
อืม
เขาก็ถูกหนึ่งห้าเขาก็ถูกไอ้เนี่ย เก้าห้า
หนึ่งห้าโอ้เป๊ะเลยเก้าห้ากับหนึ่งห้า
เอ้า เขาถูกทุกงวดบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาวันไหนวันใกล้ๆหวยออก
ลุงช้างสวยมาก
ไกลห้วยออกวันหนึ่ง
จะมาดูตรงนี้แหละ
อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดว่าออกสิบหกผมต้องมาดูสิบห้าใช่ไหมครับ
เออ
วันที่สิบห้า
ติดตามอ่ะ
อ๋ออ้วนอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่ส่งมาให้ดู
ครับ
อ่า นาก็ส่งให้ดูหน่อย
หลวงพ่อมันก็มาวันอะไรอะ
หลวงพ่อ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่ประจัน
ผมอยู่หน้าป้าครับบางงาม
อ๋อบางหลัง
ที่ประจัน
ที่ประจันเนี่ยครับ
โอ้ ก็ดังมานานแล้วมั้งต้องตั้งปีแล้ว
ก็ไม่รู้
ก็พ่อหมอจะมาก็ไม่มีโอกาสได้มาสักที
เออ เอ้าไม่ไม่ไม่งั้นก็ดูดูดูในเว็บก็ได้
ครับ
ในในไลน์อะ
ในไลน์นะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่า วัดทุ่มพระรามด้วยแล้วมันจะขึ้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะขึ้นเปล่าล่ะดูดิ
ขึ้นครับ
ขึ้น
ตัวเลขขึ้นมา
วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณ
วันก่อนฉันมาทิ้งหาลูกมาไม่ใช่ต้อง
ขึ้น
เนี่ยหนูอยากมานานแล้ว
เปิดจี พีเอสมา
นะครับอีสานสาวอีสานมาทำบุญนะครับวันนี้ครับ
แต่ว่า ยังถามอยู่ว่าวัดอยู่ตรงไหนของสุพรรณน่ะที่ว่าคนเข้ามา ทำบุญเยอะแยะอ่ะ
ก็ ก็งวดงวดงวดก้อนเนี่ยเขาก็ให้อย่างงี้ไง
ก็จะมีโอกาสได้มา
มันมีสามตัวนะ ได้ สี่ หกหนึ่ง แล้วก็สี่หกข้างล่าง
เดี๋ยวดูรอบๆไหม
โอ้มันถูก คนมาเป็นหมื่นละมันหมื่นคน
เดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ่งรอบๆก่อนนะจ้าพี่น้องจ้าหลังจากเซียมซีได้ตัวดีเลขเด็ดแล้วพี่น้องงวดต่อไปค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงจ้า
ฉันก็มาวันวันใกล้ๆหวยออก อันนี้อยู่นอกคายนะ
เบิ่งสร้างพี่น้องงามๆจ้าอยู่บนขอบ
เนี่ย
สร้างสามหัวพี่น้อง
ทั้งสามเสียน
สามเสียนสนอก
พระอินทร์พระอินทร์
เลย
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันติดโควิดยังยังไม่แล้วนี่เนี่ย
อืม
เห็นไหมเนี่ย
พระพญานาค
พญานาคเก็บเงินเขาเรียกเก็บเงิน
เก็บเงิน
อ๋อ
เก็บเงิน
เนี่ยมีตัวอย่างให้ดูอยู่ ตัวอย่าง
หลวงพ่อพาทัวร์ <laughs>
ให้หลวงพ่อพาทัวร์
นี่นี่ก็ไม่นี่
<laughs> นี่ดูตรงนี้
หลวงพ่อพาทัวร์นะครับตอนนี้ครับ
มาดูดิ ไม่ถ่ายลูก
เดินไปดิ
นี่สบายทิพย์ ไม่ตะเกียบ
อ้วนไปไว้จะแม่สบายทิพย์ดิ
นี่ไอ้นั่น นี่
พระเจ้าตากสินมหาราช
เออ
เจ้าแม่อะไรนะ
เจ้าแม่สบายทิพย์ข้างบนนั่นไง
เจ้าแม่สบายทิพย์
ไอ้ไข่อยู่โน้ต ไข่
ครับ
มาทางนี้ก็ได้นี่ นั่งนั่งถ่ายไงนี่ดู
ครับผม <laughs> เป็นโซดเป็นโซดวันนี้เป็นโซด นี่หลวงพ่อพาทัวร์ นี่หลวงพ่อพาทัวร์
สวยมาก
ลมลื่นลมลื่น
ร่มรื่นบริเวณพื้นที่อ่ะ
เนี่ยมีที่นั่งพักอ้นนั่งนี่
มีที่นั่งพักด้วย
อ้นนั่งนี่
จะนั่งทำไมล่ะก็อยากจะเดินดูไปก่อน
ลอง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 ทำท่านั่งดูดิอันน่าสบายลมลื่น อันน่า เออยังคนโบราณเลย อันน่า
โอ้ตาย
อันน่าอันน่า
ไม่ใช่โควิดนะ
อันน่า
เป็นแพ้อากาศ ไม่ได้ถ่ายรูปลูกถ่ายถ่าย
ไปทัวร์ทัวร์ทัวร์
ถ่ายอันนี้ให้
มีปลาด้วย
ป้าป้าลุงลุงดู ว่าสถานที่บริเวณนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ร่มรื่น
นะไอ้พ่นมาเลยนะแป๊บเดียวนะนั่นนะ
วัด ไหนอ๋อ
มันมาเลยนะแม่พ่นมาเลยนะ
ใครมาเนี่ย
พอตี้มานะ
นี่มาดูปลาด้วยดิ
ได้นั่งขอบๆเนี่ย
ปลาคาร์ฟเหรอ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ มีเสือด้วยตรงนั้นอ่ะ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
ระวังร่วงนะลูกตกน้ำ
ปลาคาร์ฟ
ลูกไปดูข้างหลังด้วย ไปดูข้างหลังตรงนู้น รอบๆเลย พาทัวร์จ้าพาพี่น้องมาทัวร์พี่น้องทำบุญไปในตัวจ้า ปีใหม่แล้วเฮากลับว่า ไปทำบุญมาทั่วถึง
สาวอีสานมาจากหนองคายครับมามาจากมาสุพรรณครับ
ไปทำบุญมาทั่วถึงเฮาก็มา ไอสถานที่แห่งหนึ่งเนาะพี่น้อง อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะจ้าพี่น้องวัดไผ่แขกจ้า
นี่ครับศาลา เฮงเฮงรวยรวยเด้อ
ถ่ายวีโอหรือยังไง
เฮงเฮงรวยรวยเด้อ
ถ่ายวีโอหรือยังไง
วิดีโอ ถนนก็เป็นเดินได้
ไม่เอา
ลมลื่น
เอาตรงทางนี้ดีกว่า มีน้ำเหรอ
อืม
มีน้ำขายด้วยมันกระติกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปตรงนู้น
นี่ไง
นี่ตัวนี้นี่ประตู
ถ้าท่าน
ร่างตะเกียบ ประตูตัวนี้ นี่ตะเกียบกับยาว
แม่นั่งนี่กันไหมสบาย
แม่มานั่งก่อนแม่
แม่นั่งนี่ก็สบายเย็น
แม่นั่งตรงนี้นะเย็นดี
วนไปนู่น
แล้วมีหมอดูด้วย
อืม
แม่ม มีหมอดูด้วย อยู่ข้างใน
อะไรเหรอ
มีหมอดูด้วยอยู่ข้างใน
เรียก
อ๋อจะดูเหรอ
ไม่มีหมอดูอยู่ข้างในด้วย
โอ้มามาดูหรอก
ได้เดินไปดิ
เดี๋ยวนั่งพักข้างในเหมือนหมด
นี่
ไม่รู้ ห้าโมงกว่า
นี่ปู่ศาลปู่
ศาลตายาย
ศาลตายาย
อันนี้จะเป็นศาลตายายด้วยจ้าพี่น้องศาลตายายจ้า
ตายาย
รู้จ่ายัง
คือจ้าก่อนเลยคือจ้าว่าตายาย
ปากกาอย่างเนี้ย
ว่าตายายจ้า
รู้จ่า
ถ่ายนี่เลย
ครับหลวง หลวงพ่อพาทัวร์ครับตอนนี้ครับ
โอ้ตรงนั้นยังดูไม่หมดเลยข้างในยังมี
อ๋อมันดู
<laughs> หลวงพ่อพาทัวร์ครับ
ไป นี่นี่นี่ถ่ายถ่ายอย่าง
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำนะเออ ห้องน้ำไหนวะ
ฮะมันมันหนีไปเมื่อกี้สุขานะ
ดูไปเข้าห้องน้ำ
แม่ห้องน้ำอยู่นั่น
อ่ะ
อาบน้ำ
หลวงหลวงพ่อแจกของดีแล้วมั้ง
มานี่ก่อน
มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
สวยดีเนาะ
หลวงหลวงหลวงพ่อแจกของดีแล้ว วัดรับรับรับเร็วรับเร็ว หลวงพ่อแจกของดีแล้ว
นั่งย่องไม่ได้
แอนหลวงพ่อเจ็ดนะ ให้พระก็เลย งานได้เอาสิ
ก็เก็บไว้ให้ดีนะมันก็เรียบไม่ดี
ฮะ
เก็บให้ดีแล้วก็เรียบไม่ดี
นั่งย่องไม่ได้
ต้องป้องเงินเก็บไว้ดี
หลวงพ่อแจกของดีแล้วครับ
อืม
หลวงพ่อเงินด้วยนะมันบังขานโน่นนะ
เดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวบ่าวสุพรรณรับมั้งครับ
ให้บ่าวสุพรรณ หนูต้องรับไหม รับค่ะ
นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ
เก็บให้ดี
นี่
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมแล้วก็แขวน
สายสารโชว์หน่อยแล้ว
นี่จ้าหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินจ้าพี่น้อง
หลวงพ่อเงินเก็บให้ดีเจ้า
หลวงพ่อเพิ่นให้แล้วก็เก็บไว้ให้รักษาให้ดีพี่น้องจ้า นี่จ้ารักสมรักษาเจ้าของ จ้ะ
เก็บไว้ให้ดี
เอาไปเลี่ยมก็ได้พี่น้อง
เลี่ยมดิต้องเลี่ยมเลี่ยมประกอบ เอาติดตัวไว้
ติดตัว
ลงเพราะเงิน
ๆรอแม่ก่อนให้แม่เข้าห้องน้ำ
ไม่มีคุณภาพมาก สักกระจายนะยังไปถ่ายยัง
ครับผม
สักกระจายยังไป
ลุงไปไหว้มาแล้ว
นะ
ไปไหว้มาแล้วครับ
ไปถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แล้วไอ้ไข่ล่ะนั้นยัง
ไอ้ไอ้ไข่ยังไม่ได้ไปครับจะเดินไปทีครับ
ไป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 ประเทศไข่ก่อน
ไอ้ไข่ไอ้ไข่
พี่ไข่น้ำ
แล้วหัวที่ไข่ก่อน
พี่ไข่
ไปไปตามหลวงพ่อหลวงพ่อพาทัวร์
ไอ้นี่ไข่ล่ะ
ช่วย
งามอีหลีพี่น้องรอบๆบริเวณน่ะ ร่มรื่นจ้า
ไข่ยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
จ้า
นี่เหรอ
นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ
นี่นี่ขายตรงป้ายนี้พี่ นี่
ไปตามหลวงพ่อไป
อันนี้เหรอ
ยังเลยพี่ ใช่ อืมใช่
ผมไม่ได้ลงชื่อ
ไอ้ไข่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อยู่นู้น
ไอ้ไข่อยู่นู้น
ใช่ทางนู้น
ใส่เสื้ออย่างเนี้ย
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ใช่
นี่มีคนมาห้าป่าเลยหลวงพ่อ
นี่
นู่นไง
ใช่
แล้วก็พายเรืออยู่นู่น
เสื้อโอ้ดำแท้หรอนี่
นู่นนะ
นี่ใช่
ใช่พี่น้อง
นี่นะครับไอ้ไข่
นี่จ้ะ
โน่น เขาตกไปเยอะนะ
เจ้ามา
นี่
ให้ถวายน้ำแดง
เห็นไหม
ขอโชคขอลาภจ้าพี่น้อง เพิ่นกา
แล้วก็ไอ้นี่
ได้โชคได้ลาภก็สิมาถวาย
ไอ้นี่มา
ไปดูใกล้ๆ
ไปใกล้ๆ
อืมเดี๋ยวไป อืม
นี่นะครับ
เออ
ไอ้ไข่ เสื้อผ้าเพียบเลยครับ
แล้วพาเขาออกมาทุกเขาถวายไงที่เขาทุกทุกกัน
เสื้อผ้า เพิ่นเอามาถวายกันพี่น้องพระเจ้าถือเลขถืออหย่างจังซี่จ้ะ
เขาถูกไหม เออเขาถูก เขาบนไว้ไงเขาบน
เอามาบนอหย่างแดก็มีจ้ะแล้วก็มาถวายบูชา จ้ะศักดิ์สิทธิ์จ้าพี่น้อง ใครสนใจอยากมาก็มาได้เด้อพี่น้องจ้ะ
เออ มาได้ตลอดทุกวัน
มาได้ตลอดทุกวันจ้ะ
นี่ครับหลวงพ่อเชิญชวนให้มาเที่ยววัดกันนะครับวัดไผ่แขก จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
มีที่เที่ยวอะไรอย่าง
ครับ มีที่ให้อาหารปลาด้วยครับ
นี่อาหารปลาก็มี ตรงนี้นั่งถ่ายยัง
เรียบร้อยแล้วครับ อำพลมาจะรวดแล้วอำพลนะ
แม่พี่แต้มจะเลี้ยงนมอะไรอะ
ฮะ
เลี้ยงขนมอะไรอะ
ขนมอะไร
<laughs>
เฮ้ย ได้นั่งเร็ว
ตอนนี้เย็นก็ยังมีคนมาอยู่นะครับ มาเรื่อยๆ ฮะ จะ เป็ดเงินกับเป็ดทองครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยจ้าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สาวอีสานบ้านๆคนนี้นำเด้อเพื่อที่บ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆเอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ